ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอีกปัญหาใหญ่ที่ต้องใส่ใจในแล้งนี้คือไฟไหม้ป่าพรุชป.15 เตรียมรับนครศรีธรรมราชนา <laughs> จะบอกหาย
ท่วม
เรา
แล้ง มีอะไรขอให้บอก
เรา
ขอพี่จงเชื่อใจสาวเมืองนครขอพี่จงเชื่อใจสาวเมืองนคร
เราคือ
สำนักงานชลประทานที่ 15
ในหน้าแล้งของเกือบทุกปีพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดมักประสบปัญหาไฟไหม้ป่าพรุทั้งจากน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่ป่าไม่พอและปัญหาจากคนจุดไฟเผาสำนักงานชลประทานที่ 15 ซึ่งดูแลทั้งนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภูเก็ตพังงากระบี่ตระหนักในเรื่องนี้ดี
ช่วงเดือนเมษาระดับน้ำลดลงเราจะเริ่มตั้งเครื่องสูบน้ำวางแผนไว้ 21 เครื่องทำทำนบชั่วคราว 39 จุดสูบน้ำเข้าไปเพื่อรักษาระดับน้ำในพรุควนเคร็ง
แต่เนื่องจากป่าพรุครอบคลุมและกินอาณาเขตหลายแสนไร่จึงมีความยากลำบากต้องประสานทุกส่วน
สำนักงานชลประทานที่ 15 เราพร้อมสำรวจพื้นที่ทั้งหมดในพรุควนเคร็งอธิบดีกรมชลประทานห่วงใยพี่น้องประชาชนในลุ่มน้ำปากพนัง
ขณะเดียวกันปัญหาการช่วยราษฎรให้มีน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรก็สำคัญ
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้ง 5 จังหวัด 138 เครื่องจุดแดงซ้ำซาก
พอใจไหมครับ
พอใจนะขอทางน้ำสะดวกก็แล้วกัน
อยากจะได้เป็นคลองดาดคอนกรีตวัชพืชจะไม่มีในลำคลอง
ทุกที่ประสานมือได้ดังนี้ปัญหาจะคลี่คลายใช่ไหมครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าทุกพื้นที่มีเรื่องสุขและเรื่องทุกข์ที่ต้องคอยกระจัดปัดเป่าตลอดเวลาขอรับ
มันมา
นครศรีบ้านเมืองเขาดีนครศรีธรรมราชผู้คนที่นี่เฉลียวฉลาด และไม่ขี้ขลาดเขาเป็นคนสู้คน
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณปัญหามีไว้แก้เรื่องแย่ๆมีไว้กำจัดสำนักงานชลประทานที่ 15 เขาถนัดลดทุกข์สร้างสุขให้ชาวบ้านอยู่แล้วนครศรีธรรมราชนะ <laughs> จะบอกหายนครศรีบ้านเมืองเขาดีนครศรีธรรมราชผู้คนที่